สวัสดีจ้า ยายปึ่ง ชาแนล พามากินข้าวพี่น้องค่ะ นี่สายบัวผักขม ใบอันนี้ ยอดผักบุ้งพี่น้อง บ่มาดอกชะอม ไม่ได้กิน นี่ผักดองพี่น้อง ผักดองส้มผักบัวนั่นแหละ อันนี้ขั้วกะปู นี่ตำบักแตง ส่ำนี่แหละ อยาก ไว้ข้างล่าง ไว้โต๊ะมันข้างล่างดอกพี่น้องขา มายาวนำกันบ่ที่นี่ เห็นบ่ เห็นหุงบ่ ยายปึ่ง ชาแนล ออกยามใดนี่ต้อง ละอันอิหยังล่ะ ตูด <laughs> มาพี่น้อง มาเด้อพี่น้องต่างประเทศในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สเปน อังกฤษ แคนาดา ฮ่องกง ฮ่องใดล่ะ นะ เกาหลี เออ ยังวันพี่น้องถือกินผัก ส้มผัก เฮ็ดให้เฮียนหัวเลย มาตอมหัวอยู่ปาก ใส่พวกค่ะ เอาไปสู้อยู่พี่น้องเอ้ย กินบ่ได้หรอก แข้วหัก ปวดเป็นตะไน กินคักหลายจนว่าแข้วหักหมด ความเขาละมอง ทำก็ต้องระวัง ปวดขนาด เขาง่ายอย่างมูบายเหรอพี่น้อง <laughs> ธุระปะปัง <laughs> เนาะ บ่พันว่ากัน เนาะ ฮ้อนสุดฮ้อนเลยพี่น้อง แต่ไผสิว่าจังไดเนาะ ขอโทษขออภัย ผู้ใดบ่มักก็ได้ ผู้ขาฮ้อน ใจสิราดสิขูด ใจสิรูดสิขาด แซ่บคัก ตำบักแตงก็ได้ บ่เป็นตากินก็ซ่างแซ่บคือเก่า เจ้าเบิ่งอาจสิบ่สวยงามเนาะ ผู้ขาแซ่บ มันอยาก นี่เพิ่นสิกินได้บ่นี่ ตอนยามแม่ข้อยสิยำได้บ่ติ ทรมานจังเลย ปวดฟัน น้ำตาไหลปกๆ พี่น้อง ผู้ใดบ่เคยปวดก็อย่าปวดเด้อพี่น้องค่ะ มันปวดคัก ไปยำสะดุดถืกอีหยังนี่ล่ะ จักอย่างหนึ่งนี่ล่ะ ต้มเอ็นนั่นใดบุมื้อนี้ โอ้ บ่แม่น ปลาหมึกพี่น้อง ไม่หยังเลย เอามันก็ไปพลอยหนึ่ง แต่ว่าฟันมันสะดุดพี่น้อง มันไปสะดุดจังได๋ พลิกนิดเดียวเท่านั้น โคตรปวดเลย นี่ผักขมเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเอาแค่โคกนำ แจ๊ะๆๆๆ บ่ได้คือเก่าหรอก <laughs> ผมนำหน้าเนาะ <laughs> หน้ายายปึ่ง ที่เป็ดถือไปได้พี่น้องเอ้ย ปวดเจ็บหายเลย สิให้กินหยังจั่งสิกินได้ง่าย ออมหัวหลั่น <laughs> จังไป <laughs> เว้าแล้วเป็นหัว ยำเล่มก็บ่ได้ มันปวดเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้า จั่งใดผู้ข้าก็แซ่บอยู่ แต่ว่ายำไวบ่ได้ กินหยังก็แซ่บ แต่ว่าแซ่บ แต่ว่าอยาก บ่อยากจะไปกินพี่น้อง ผู้ข้าล่ะผู้มึนที่สุดในโลกนี้ บ่อยากไปเลย ก็ข่มเหงเจ้าของกิน ยำต้องระมัดระวังพี่น้อง ปวด ปวดคัก ปวดจนน้ำตาย้อยปุกๆ บ่ให้ก็ออกเอง มันปวด หลุดลงมาใส่กันอีกพี่น้องเอ้ย เวลาเคี้ยวอะ ปวดคัก นี่ปูดองพี่น้อง นี่ปูคั่ว นี่ปูดอง แลงสิต้มปลาค่อใหญ่พี่น้อง อ้ายเพิ่นเอามา คือสระเพิ่น เดี๋ยวนี้เจ็บขา เดี๋ยวนี้เพิ่นย่างบ่ได้ ไปซื้อยามาให้ ใครไปงูสิไปช่วงมึง ช่วงมึงมื้อเช้าเนาะ ไปย่างบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า ผู้เฒ่า นวดยาก็เซา ลูกให้หลาน ตู้เดูแลค่ะ ปูนี่ตัวผู้ก็บ่แซ่บเนาะ ตัวแม่เพิ่นแซ่บ แต่มันเป็นจั่งใด มันเปียกงามพี่น้อง ตายบ่เคย ผมจิ๋วหนึ่ง ลงอีกแล้วพี่น้องค่ะ ใส่จึกผู้หนึ่ง <laughs> มันเพิ่นยังได้หลายอยู่ ฝนตกบ่แฮงพี่น้อง แบบคาฝ่ามือนี่ล่ะ เดี๋ยวนี้แห้งแล้ว ส่งฝนมาให้แหน่ บ้านเฮาเพิ่นก็เก็บเห็ดผึ้งในหนัง พี่น้องจ๋า บ้านผู้ข้าบ่มีฝน ปวด บ่เจ็บแข้ว จับยำเลยพี่น้อง แซ่บ มันๆ เจ็บแข้ว บ่อิ่มปานใดดอกพี่น้อง สิยาวทีหลังแหละ ลาพี่ลาน้องกัน มันหยำทรมาน ย้านเพิ่นรำคาญ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าเบิ่งใหม่ชมใหม่ ช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายปึ่ง ชาแนล เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ